สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับครูสุรีอินทุ่มหรือครูนก ครูโรงเรียนวัดลาดประดุก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแบบรูปของจำนวนบนตารางร้อยกันนะคะ
จุดประสงค์การเรียนรู้เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถบอกความสัมพันธ์ของแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงบนตารางร้อย 2. นักเรียนสามารถบอกจำนวนที่หายไปในแบบรูปที่กำหนดบนตารางร้อยได้ค่ะ ตารางร้อยคือตารางที่มีจำนวนตั้งแต่ 1 ถึง 100 จัดว่าเป็นตารางวิเศษสำหรับเด็กๆเลยนะคะ ใช้สำหรับนับเพิ่มทีละ 1 ทีละ 5 ทีละ 10 นับลดทีละ 1 ทีละ 5 ทีละ 10 ให้นักเรียนสังเกตตัวเลขที่อยู่ในตารางสีม่วงที่อยู่ด้านบนของตารางร้อย ครูกำหนดให้ 12 13 14 15 16 17 เป็นการนับจากซ้ายไปขวา การนับจากซ้ายไปขวาเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง เรามาดูการนับจากขวาไปซ้ายในตารางร้อยกันนะคะ นักเรียนนับพร้อมๆกับครูนกไปเลยค่ะ 17 16 15 14 13 12 เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง นักเรียนเห็นไหมคะ ให้นักเรียนสังเกตจำนวนที่อยู่ในตารางสีม่วงที่อยู่ด้านล่างของตารางร้อย ครูกำหนดให้ 65 66 67 68 69 70 เป็นการนับจากซ้ายไปขวา เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ครูให้นักเรียนลองสังเกตตารางสีม่วงซึ่งอยู่ด้านขวาของตารางร้อย นักเรียนเห็นไหมคะ การนับจำนวนจากบนลงล่างในแนวเดียวกัน 30 40 50 60 70 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10 ในทางตรงกันข้าม การนับจำนวนจากล่างขึ้นบนในแนวเดียวกัน 70 60 50 40 30 เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ10 นักเรียนเห็นไหมคะ เราลองพิจารณาจากตารางสีม่วงซึ่งอยู่ด้านซ้ายของตารางร้อย ครูจะเริ่มนับจาก 2 12 22 32 42 การนับจำนวนจากบนลงล่างในแนวเดียวกัน เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10 นักเรียนมาช่วยครูนกหาคำตอบด้วยนะคะ ว่าจำนวนที่หายไปในแต่ละแถวคือจำนวนใด โดยใช้ความรู้เรื่องตารางร้อยมาหาคำตอบ มาดูแถวที่1กันนะคะ จำนวนที่หายไปคือจำนวนใด พิจารณาในตารางร้อยนับจากซ้ายไปขวา เราจะเริ่มนับจาก 52 53 54 เป็นการนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง จำนวนถัดจาก 54 ก็คือ 55 56 57 ดังนั้นจำนวนที่หายไปในแถวนี้คือ 55 56 และ 57 ต่อไปแถวที่2 พิจารณาจากตารางร้อยนับจากขวาไปซ้าย เริ่มนับจาก 98 97 96 95 เป็นการนับจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง จำนวนที่ถัดจาก 95 ก็คือ 94 93 92 ดังนั้นจำนวนที่หายไปในแถวนี้คือ 94 93 และ 92 ใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปแถวที่ 3 พิจารณาจากตารางร้อยโดยนับจากบนลงล่าง เริ่มนับจาก 12 22 32 เป็นการนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10 จำนวนที่ถัดจาก 32 ก็คือ 42 52 62 72 ดังนั้นจำนวนที่หายไปในแถวนี้คือ 42 52 62 และ 72 ใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปแถวที่ 4 พิจารณาจากตารางร้อย โดยนับจากบนลงล่าง เราจะเริ่มนับจาก 8 เป็นการนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10 จำนวนที่ถัดจาก 8 ก็คือ 18 28 38 ดังนั้นจำนวนที่หายไปในแถวนี้คือ 18 28 และ 38 ค่ะ ต่อไปแถวที่ 5 พิจารณาจากตารางร้อยนับจากซ้ายไปขวานะคะนักเรียน ครูจะเริ่มนับจาก 12 เป็นการนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ1จำนวนที่ถัดจาก 12 ก็คือ 13 จำนวนที่ถัดจาก 16 ก็คือ 17 และ 18 ดังนั้นจำนวนที่หายไปในแถวนี้คือ 13 17 และ 18 แถวสุดท้ายนะคะนักเรียน ให้เราพิจารณาจากตารางร้อยนับจากล่างขึ้นบน เริ่มนับจาก 99 89 79 เป็นการนับจำนวนที่ลดลงทีละ 10 จำนวนที่ถัดจาก 79 ก็คือ 69 59 49 ดังนั้นจำนวนที่หายไปในแถวนี้คือ 69 59 และ 49 ใช่ไหมคะนักเรียน เรามาใช้ความรู้เรื่องตารางร้อยหาคำตอบกันนะคะ จำนวนที่หายไปคือจำนวนใด มาเริ่มแถวที่ 1 กันเลยนะคะ ในแถวนี้เป็นการนับจำนวนจากขวาไปซ้าย เริ่มนับจาก 48 ใช่ไหมคะ จำนวนที่หายไปนับจากขวาไปซ้าย เป็นจำนวนที่ลดลงทีละ1 คือ 47 46 45 และ 44 ค่ะ ไปดูแถวต่อไปกันเลยนะคะ แถวนี้เป็นการนับจำนวนจากบนลงล่าง เริ่มนับจาก 46 การนับจำนวนจากบนลงล่าง เป็นการนับที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 จาก 46 56 66 76 และ 86 มาดูโจทย์ข้อต่อไปนะคะ ในข้อนี้เริ่มนับจาก 45 เป็นการนับจากซ้ายไปขวา จำนวนที่ต่อจาก 45 ก็คือ 46 47 48 และ 49 ต่อไปเรานับจำนวนจากล่างขึ้นบน เราจะเริ่มนับจาก 49 เป็นการนับจำนวนที่ลดลงทีละ 10 ใช่ไหมคะ จาก 49 จำนวนถัดไปคือจำนวนใดคะนักเรียน จำนวนถัดไปก็คือ 39 29 19 และ 9 ค่ะ การสังเกตจำนวนที่อยู่ในตารางร้อย จะสรุปได้ดังนี้นะคะ การนับจำนวนจากซ้ายไปขวาในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง การนับจำนวนจากขวาไปซ้ายในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง การนับจำนวนจากบนลงล่างในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10 การนับจำนวนจากล่างขึ้นบนในแนวเดียวกัน เป็นจำนวนที่ลดลงทีละ10 เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนต้องฝึกทบทวนทำแบบฝึกหัดเยอะๆ เราจะได้เก่งๆกันนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า 67 68 และ 69 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ